มันมีเหตุการณ์ที่น้องรัตนัยไปตามนะฮะแกกลับมาจากสระแก้วแล้วบังเอิญว่าตอนแรกเรานึกว่าเป็นเรื่องการยิงธรรมดา
อืม
คุณผู้ชมดูจุดเกิดเหตุก่อนไปไปมาดันไปเกี่ยวข้องกับตำรวจอีกแล้ว
ค่ะ
ดูภาพหน่อยฮะที่เกิดเหตุแล้วก็ภาพคนเจ็บก่อนนะฮะประเด็นก็คือนี่คือตรงในจุดเกิดเหตุแล้วถามว่าเรื่องราวเนี่ยตรงนี้ก็คือภายในซอยรัชดาสามแยกสิบสี่ทางด้านตำรวจได้รับแจ้งว่ามีคนถูกยิงครับแล้วตอนที่ไปตรวจสอบเนี่ยไปเจอคุณทิติวัฒน์อายุยี่สิบห้าปีนอนเสียชีวิตเนี่ยนะฮะคุณผู้ชมฮะนี่คือตอนที่ถูกยิงนอนเสียชีวิตอยู่หน้าบ้านโดยจากการสอบถามคุณแม่บอกว่ามือปืนชื่อว่าดาบแปะนะฮะ ถามว่ามันเกิดอะไรขึ้นแม่ของคนตายเนี่ยเล่าให้ฟังบอกว่าวันนี้เลยคุณผู้ชมฮะจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตัวเองเนี่ยอยู่กันสามคนพ่อแม่ลูกถูกไหมฮะแล้วก็หมอกก็คือคนตายยอมรับว่าหมอกเนี่ยเห็นบอกว่าก่อนจะเกิดเรื่องเลยเนี่ยจริงๆแล้วมันมีเหตุการณ์ก็คือระหว่างนั้นแม่กำลังดูโทรทัศน์
ค่ะ
แล้วมันมีรถขับเข้ามาเหรอเมย์
ใช่ค่ะคือบ้านเนี้ยก็คือพ่อแม่ของน้องหมอกซึ่งเป็นคนตายเขาอยู่ด้วยกันแต่ว่าเมื่อหนึ่งเดือนกว่าที่ผ่านมาน้องหมอกพาลูกสะใภ้แฟนชื่อแอนเข้ามาอยู่บ้านด้วยแล้วปรากฏว่าคุณแม่ก็บอกว่าที่ผ่านมาเขาก็อยู่กันมาก็ไม่ได้สนใจอะไรแต่ปรากฏวันนี้มีรถเก๋งโตโยต้าอัลติสสีบรอนซ์คันหนึ่งขับมาที่หน้าบ้าน
อ้าว อืม
คุณแม่ไปถามว่ามาทำไมคนขับรถคันนี้บอกว่าจะมาตามแอนลูกสาวกลับบ้าน
หมายความว่าตัวของหมอกไปพาผู้หญิงมาอยู่
ใช่ค่ะ
แล้วคนที่มาตามเนี่ยบอกว่าเป็นดาบตำรวจใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ดาบตำรวจเป็นอะไรกับแอน
ดาบแปะ เป็นพ่อ
เอา
ของแอนบอกจะมาตามแอนที่ลูกสาวอยู่กับลูกชายคุณอะกลับบ้านใช่
ก็คือไอ้เจ้าหมอก แล้วประเด็นก็คือเราได้วงจรปิดมาด้วยเดี๋ยวขอดูหลักฐานก่อนนะฮะนี่เป็นคดีล่าสุดอีกนะฮะคืนนี้เลยแถวรัชดาและดันไปเกี่ยวกับตำรวจอีก
ค่ะ ค่ะ
ดูวงจรปิดเราเห็นอะไรครับเมย์
รถคันเมื่อกี้เนี่ยเป็นรถของคนก่อเหตุที่ขับมาซึ่งภาพวงจรปิดจะเห็นภาพของคนก่อเหตุคือดาบแปะนั่งมากับอีกคนหนึ่งที่อยู่ในรถเพื่อจะไปบ้านของหมอกผู้ตาย
นี่ แสดงว่าดาบไม่ได้มาคนเดียวดิเอาจริงเหรอ
เห็นบอกว่ามากับอีกคนหนึ่งค่ะ
เดี๋ยวหยุดภาพไว้หน่อยนะหยุดภาพไว้แป๊บหนึ่งที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยนะตามทางเนี่ยฮะ นี่คือรถของดาบแปะกำลังจะวิ่งไปที่บ้านของหมอก
ใช่ ใช่ค่ะแล้วหลังจากนั้นกล้องอีกตัวหนึ่งตอนประมาณเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาห้าสิบสามนาทีมีเสียงปืนดังขึ้นหนึ่งนัดค่ะ
เอา อุ้ย นี่ฮะนี่เสียงปืนใช่ป่ะตอนยิง
ค่ะใช่เสียงปืนค่ะ
สิบเจ็ดห้าสาม โอ้ย และยังไงครับเมย์เอาต่อเลยฮะ
ซึ่งตอนที่เกิดเสียงเหตุการณ์ยิงกันก็เป็นเพราะว่าพอพ่อของน้องแอนจะมาถามหาลูกสาวปรากฏว่าคุณแม่ของผู้ตายเล่าว่าผู้ตายเนี่ยก็มีการถือมีดออกมาแล้วคว้าขวดในบ้านขว้างเปรี้ยงเข้าไปใส่รถของดาบแป๊ะ
อืม
ทำให้ดาบแป๊ะเนี่ยเอาอาวุธปืนมายิงใส่น้องหมอกกระสุนเจาะที่ลำคอน้องหมอกล้มลงทันทีคุณแม่กับคุณพ่อน้องหมอกบอกว่ารีบวิ่งเข้าไปประคองลูกชายและขอความช่วยเหลือจากชาวบ้านไม่ทัน้
อ้าว โอ ย
ลูกชายขาดใจตายในอ้อมอกคุณพ่อค่ะ
คุณผู้ชมครับแต่มุมหนึ่งดาบแปะเนี่ยเป็นตำรวจสืบเหมือนกันนะครับ เข้าใจว่าดาบก็คงจะมีหัวอกก็คือห่วงลูกสาว
ค่ะ
ทำไมมาอยู่กับหมอกโอ้ยนี่เป็นเหตุการณ์เมื่อตอนหัวค่ำนี้เลยนะฮะสดๆร้อนๆในกรุงเทพล่าสุดเราได้คุยกับแม่ด้วยเดี๋ยวมีเสียงแม่ของน้องหมอกนะฮะคนที่โดนยิงเจาะคอโดยฝีมือของดาบแป๊ะอ้าวลองฟังเสียงคุณแม่ดูหน่อยฮะ
ค่ะ
ตรงนี้เลยนะลูกทะลุท้ายซอย ให้ความเป็นธรรมแม่หน่อย
อืม
แม่มีลูกคนเดียว
ครับอายุประมาณเท่าไหร่ครับ
ยี่ห้าค่ะ
ยี่สิบห้า
เขาก็ทำงานแต่แม่ก็ยังชมเขาอยู่นะว่าสองสามเดือนนี้ลูกให้เงินเรากินอยู่
คุณผู้ชมครับนี่คุณแม่บอกนะฮะว่าลูกชายโดนที่คอเลยขณะเดียวกันตอนที่น้องณดนัยเพิ่งไปถึงแถวรัชดาจุดที่ตำรวจมีการยิงกันเกิดขึ้นเนี่ยนะครับคุณผู้ชมครับมันมีมุมที่น่าสนใจก็คือว่าแม่ให้ข้อมูลอีกว่าสำหรับปืนเนี่ยเป็นปืนของดาบแป๊ะซึ่งเป็นตำรวจสืบดาบแป๊ะเนี่ยไม่ได้หนีนะฮะเห็นบอกว่าดาบแป๊ะแกรอมอบตัวเลยนี่ฮะนี่คือตอนที่ตำรวจเข้าไปถามคุณแม่ลองดูบรรยากาศสักนิดหนึ่งนะฮะ
ใช่ค่ะ
นี่ แสดงว่าตอนที่เขาขับมาเนี่ยเขาจะมาหาลูกสาวพันตำรวจเอกประสบโชคเอี่ยมพินิจ ทางด้านของผู้กำกับบอกว่าตอนนี้เรียกสอบพยานทั้งหมดหกปากเชิญมาที่สน.ห้วยขวางส่วนคนก่อเหตุเป็นตำรวจจริงนะครับชั้นประทวนอยู่ฝ่ายสืบสวนสุทธิสารครับ
อืม
เป็นตำรวจสุทธิสารนะครับคุณผู้ชมฮะ แล้วที่สำคัญคือในดาบท่านนี้ท่านไม่ได้หนี
ค่ะ
เห็นบอกว่าพอสายตรวจมาถึงตำรวจสุทธิสารดาบแปะมอบตัวกับสายตรวจทันที นี่ฮะอันนี้ผู้กำกับเพิ่งลงไปเมื่อตอนหัวค่ำที่ผ่านมาเอ๊ะมันจะมีภาพเมื่อกี้นี้รถเก๋งของดาบแปะใช่ไหม
ค่ะ
ตำรวจสุทธิสารเนี่ยที่จอดหน้าบ้านหมายความว่าพอยิงเสร็จปุ๊บแม่เนี่ยออกมาสู้ด้วย
อืม
ใช่ไหมแต่ดาบแกไม่ได้ยิงแม่
ค่ะ
และยังไงต่อเม
เราได้ไปคุยกับทางด้านนายน้อยซึ่งเป็นเพื่อนของน้องหมอกคนตายด้วยนะคะทางด้านของนายน้อยเนี่ยเล่าว่าน้องหมอกเป็นเพื่อนแล้วก็อยู่บ้านหลังนี้ซึ่งอยู่กับน้องแอน
โอ้
แล้วก็น้องแอนมีลูกอีกด้วยนะ น้องแอนเนี่ยเป็นแฟนเก่าของน้องหมอกผู้เสียชีวิตจนกระทั่งก่อนเกิดเหตุดาบแป๊ะขับมากับเพื่อนบอกว่าจะมารับน้องแอนคือลูกสาวกลับไปอยู่ด้วยแต่ว่าน้องแอนไม่ยอมกลับบอกว่าอยากจะอยู่กับน้องหมอกผู้ตายทำให้มีการทะเลาะกันดาบแป๊ะก็เลยมีการเอาปืนออกมายิงเพราะว่าคนตายน้องหมอกถือมีดมาแล้วก็จะลงไปเคลียร์กับดาบ้แป๊ะดาบแป๊ะก็เลยมีการยิงค่ะ
โอ ตายแล้ว คือเหมือนกับว่าพ่อจะมาหาลูกสาว
ใช่
แล้วคนตายจับมีดไปหา
คุณพ่อใช่
ทางด้านในดาบ ของตำรวจสน.สุทธิสาร อ้าวแต่ดาบมอบตัวแล้วนะครับเห็นบอกว่าตอนนี้ล็อกตัวดาบไปที่โรงพักเป็นการด่วนนะฮะณขนาดนี้ไหนฟังเสียงเพื่อนหน่อยนะฮะที่ที่เห็นเหตุการณ์ใช่ไหมว่ามันเกิดอะไรขึ้นฮะ
ค่ะ
เพื่อนกันครับ
เราเข้าแล้วปมปัญหามันมาจากเรื่องอะไรพี่
เรื่องผู้หญิงสองคนนะครับ
อ่าคือคนตายเขาเกี่ยวข้องอะไรกับผู้หญิงสองคนพี่
ที่ เป็นเคยเป็นแฟนเก่าแล้วสองคนนั้นเขาไม่มีที่ไปครับเขาก็เลยเพื่อนผมก็เลยเอามาอยู่เลี้ยงแบบเป็นพี่น้องกันนะครับ ผมจำผู้หญิงอีกคนไม่ได้ชื่ออะไรพี่เป็นน่าจะอยู่ด้วยกันนะครับ ก็ไปมาๆกันนะครับ เขาบอกว่าสองเขาพาเข้ามาบ้านเมื่อกี้นะแล้วสองคนที่ผู้หญิงเขามาตามครับตามลูกกลับบ้าน
ผู้ยิงเป็นตำรวจใช่ไหมครับ
ไม่ค่อยรู้นะครับ
มาตามลูกกลับบ้านตามลูกนี่คือแอนเหรอครับ
ใช่ครับ
อ่าแล้วยังไงต่อพี่ทีนี้
อันนี้เขาก็เลยมีปัญหากันก็เลยมายิงกันยังไงก็ไม่รู้ครับผมก็เพิ่งรู้ข่าวผมก็เพิ่งเข้ามาเนี่ยครับ
มีปัญหา
มันก็ไม่เคยเห็นบอกผมนะว่ามีปัญหาอะไรกันนะครับพี่
อืม
น่าจะเพิ่งมามั้งครับเพิ่งมีปัญหากันนะเขามาตามกันหลายรอบแล้วครับ
อืมเพื่อนเคยระบายอะไรให้ฟังไหม
มันก็ไม่ค่อยนี่มันไม่ค่อยระบายให้ใครมันปิดบังอย่างเดียวครับ
พยานเล่าให้ฟังว่าอย่างไรบ้างพี่มาถึงก็จอดยิงเลยเหรอหรือว่าคุย
น่าจะตามตามผู้หญิงผู้หญิงไม่ยอมลงกลับมาครับเพื่อนผมก็เลยถือมีดลงมาจะป้องกันตัวตอนนี้เขาก็เลยยิงสวนเลยครับ
เหมือนจะตามผู้หญิงกลับ
ใช่ครับผู้หญิงมันไม่ยอม
คุณผู้ชมครับและที่สำคัญภาพนิ่งฮะที่เราเห็นทางด้านหมอกใช่ไหมที่ถูกยิงแล้วก็ตายในอ้อมกอดแม่เนี่ยอย่างที่บอกกระสุนเนี่ยดาบเองเนี่ยน่าจะยิงเข้าไปหนึ่งนัดเพราะวันนี้ทางเพื่อนเนี่ยบอกว่าเหมือนกับดาบเนี่ยกับหมอกยืนทะเลาะกันก่อน ก็ต้องยอมรับว่าตัวของหมอกถือมีดลงมาด้วย
ใช่
เพื่อจะเหมือนกับมากันไม่ให้น้องผู้หญิงกลับไปกับพ่อ สุดท้ายพ่อเขาเป็นตำรวจสืบ ก็โป้งเลย อ่ะนี่เป็นเหตุการณ์ล่าสุดนะครับและเดี๋ยวยังไงมีความคืบหน้าเราจะตามต่อให้กันแล้วกัน เป็นเรื่องของตำรวจแต่อันนี้เป็นเรื่องที่เขามาตามลูกสาวไม่รู้ว่าดาบแปะจะอ้างว่าเป็นการป้องกันตัวด้วยหรือไม่
ค่ะ